เออสวัสดีครับ โอ้โห แปลกตามากแบบนี้ ตอนนี้นะครับ map เปิดใหม่อย่าง anime saga อืม เปิดให้เราได้เล่นแล้วโหแต่ละคนไหนเวลอะไรกันแล้วเนี่ยสิบกว่า พวกตรงนี้ล่ะ เวลศูนย์เวลสี่โอ้โหเวลสามสิบสามขยันเล่นกันเกินบางที แบบใช้ได้เลยนะ ถือว่าแสงสีอลังการมากแล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมแต่เป็นทางตรงเลยแบบเริ่มต้น โอ้โหอุ้ยมี เอ เอฟ เค ในนี้อะไรอะ reroll stat ตัว reroll เอ๊ะ แล้วหัวล่ะ หัวเขาหายไปไหนครับ อันนี้น่าจะเป็นอ่าโอคารุนหรือเปล่า ไหนขอดูซิ stat reroll ชัวร์โอ้ เป็น reroll stat จริง ๆ ด้วย อันนี้ เอ เอฟ เค น่าจะได้พวกเพชรได้ของ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนอะไร Crossover ไหมนะที่ว่าจะได้ของต่างๆ อ่ะวันนี้เราจะมาลองเล่นกันเลยว่า แบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงสนุกไหมแล้วก็พูดกันแบบตรงๆเลย อ่ะไปดูกันเลยวู้ฮู้เคยประสบปัญหาเติม Robux แต่ว่าต้องรอเป็นวันเป็นเดือน หรืออาจจะเป็นปีไหม ไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่ายังมีโอกาสโดนบิดอีก วันนี้ผมมีร้านดีๆมานำเสนอร้าน Bew PaKorn ช็อปนั่นเอง บริการขาย Robux แท้สะดวกปลอดภัยและส่งไว rate ราคาที่แสนจะถูกสามารถจับต้องได้ บริการต่างๆ มากมายในแบบ Arise Crossover ทั้งฟาร์มดาบ การ เอ เอฟ เค รวมถึงการเลื่อน rank ถึง rank N บวกเลยนะ บริการขายสัตว์เลี้ยงแบบ Grow a Garden และไอเทมต่างๆ ในแบบนี้อู้ส่วนอนิเมะ Ranger X ก็ยังไม่น้อยหน้าครับ มีบริการ เอ เอฟ เค การ EVO ตัวละคร รวมถึงการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้มาดาระโกจิต้าหรือตัว secret นั่นเองอู้หูอะไรมันจะดีไปมากกว่านี้ ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ไปกดได้เลย โอเคครับ มา มาดูกันต่อแต่ละอัน โอ้โห เล็ม เอ้ยทำไมแบบนี้ตัวละครไม่มีหัวกัน แปลกๆ อันนี้มีเพ มี shop โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้คือเลเวล โอเค อันนี้ summon โอ้โห โมเดลสวยมากของโอคารุน แต่ทำไมเพนหัวล้าน มี auto sell หรือว่าเราเราไม่ได้เปิดตัวของกราฟิกก็เต็มนี่ แปลกๆอ๋อมีโปจิตะด้วย อันนั้นเป็น tower โอเค มี E วง อี โว โอ้โห โมเดลจอมันบู สวยจังครับ อ๋อ นี่ไง ครับของต่างๆ โอ้ ดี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 อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี มีหลายอันเลย แล้วแต่ตัวละครนะ น่าจะใช่ ไหนดูซิอีโวตัวละครยังไม่มีอะไรเลย แล้วเดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไงตัวละครเริ่มต้นของเรา มีลูฟี่ นารูโตะ อ่า โกคู แล้วทำไมหัวล้านกันนะอ่า เราเอาอะไรไปใช้ดี เราเอาเป็น อ่า ตัวละครที่เราชอบที่สุดแล้วกัน โกคูนั่นเอง แต่ถ้ามีเอซุกุนะนี่คือเรา เรา <laughs> เราใช้ไปแล้วนะ อ่ะ ไหนอีกสักตัวหนึ่งอืม โกคูใช้ไปแล้ว อีกตัวหนึ่งก็เป็นลูฟี่แล้วกัน อ่า ตัวละครที่เราชอบ เพราะว่านารูโตะเนี่ยเราไม่ได้ดูนานแล้ว อืม โอ้ย มีตัวเต้นด้วย โอ้ย แบบทำออกมาดีนะเนี่ย สวยอยู่ อุ้ย โมเดลร้านค้าสวยจัง โอ้ อันนี้ล่ะ emote โอเค มา ประมาณนี้ น่าจะ อุ้ย มี เดี๋ยวนะ pirate บวกอีก สามสิบโบนัสโก อันนี้ล่ะ บวกสามสิบโบนัส อี เอ็กซ์ พี unit team เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันมี comp อย่างนี้ด้วยเหรอ แต่ว่าเราเอ่อไม่มีเลยนะ มันแยกไปเลย มีดราก้อนบอล มีอ่าวันพีซแล้วก็เป็นนารูโตะ โอ้โห อันนี้น่าจะสำคัญมากๆ อ่ะ ไปลุยกันหน่อยดีกว่า อ่ะ กด play ครับ อู้ เอฟเฟกต์มีกี่ด่านเนี่ยตอนนี้ มีเลฟวิลเลจนั่นน่าจะนารูโตะ มารีน อันนี้วันพีซแน่นอน Red Light คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะวอซิตี้ อันนี้จะเป็นดราก้อนบอล อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะลองดูลองดู โอ้มี act ให้เลือก มีกี่ act เนี่ยห้า act อืม มีระดับความยากให้ด้วย แต่ว่าน่าจะต้องปลดทีละนิด ไปดูกันเลย เอ่อลูฟี่เราก็ยังไม่มีหัวอยู่ดี กลายเป็นผีหัวขาดไปเลย อ่ะ ไปสตาร์ทเลยครับ โอ้ปุ่มมันอยู่ใกล้กันมากแล้วนะ ปุ่มสตาร์ทกับปุ่มล็อบบี้ ไหนขอดูซิอู้นี่เท่มากอู้เท่เท่เท่อันนี้เท่มาก อันนี้คืออะไร อุ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเก็บเลือด อุ้ยสวยจัง map map สวยมาก เออ เออ อู้ map เท่ ดู skill หน่อย เออแต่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 โอ้โห สุดยอดอันนี้ขาเมฮาเมฮาโอ้โห สุดยอด บอลกิงกีต่อเลย ป๊อป ตูม อ้าวดู <laughs> ไม่ดูไม่คุ้มเลย มาโอ้โห สวยมากนึกถึงนั้นเลยอ่ะ ไออนิเมะไดเมนชั่นหลายๆคนน่าจะเคยเล่น อ่าขอฮิวเลือด โอ้โห map สวยมากเลยอ่ะ map สวยจริงๆนะเนี่ย อ่ะ มันต้องเล็งได้ไหมอ้าว เล็งไม่ได้ โอ้อ่าเราเราลากมอน เราลากมอน เราลากมอน น่าจะต้องใช้ step ลากมอนนะถึงจะได้ฟาร์มไว ตายซะ นี่แหละ นี่แหละตึ๊ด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 โอ้โห เรียบร้อยครับ room เคลียร์เอายังมีอีกเหรอ ใจเย็นครับ ใจเย็น เออเรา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 โยนไปไหนวะ มา ต่อยไปเลยโอ้โหอ่ะเราลองเปลี่ยนตัวละครกันบ้าง ลูฟี่ไม่มีหัวโอ้ย ตรงนู้นมีอีก อืมอืออือ room เคลียร์แล้ว โอ้วิ map สวยทำออกมาโอเคเลย อาจจะมีแบบหน่วงๆตอนโดนตีบ้าง แต่ก็ปกติ ถ้าเหมือนแบบ Blox Fruits ที่เวลาโดนตีแล้วเรายังขยับได้ปกติแหละมันก็ดูแปลกๆหรือเปล่าเนาะโกมุโกมุโนโอ้โหอันนี้จะเป็นบาซูก้ายางยืด โอ้โหแบบนี้โคตรเบียวเลยวะ <laughs> โอ้ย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 การเกตเตอร์ลิงอ้าว มันต้องกดแช่เหรอ อุ้ย อุ้ย เอฟเฟกต์ อันนี้จะเป็นหมัดคนยักษ์ โอ้โห ดีดีดี อันนี้ดีมาก น่าจะเคลียร์มอนไวกว่าโกคูอีกหรือเปล่า ตอนแรก บาซูก้า อุ้ยแบบแบบ <laughs> แบบนี้เบียวใช้ได้ มา โดนเลยเจ้าพวก monster จบแล้วเหรอ ยังนี่ อ่ะ ขอ ขอฮิวก่อน ขอฮิวก่อน ใครที่บอกว่าห้าว บอกว่าเจ๋งเข้ามาเลย นี่ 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 มี เดี๋ยวนะมีกี่ด่านเนี่ย โอ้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 ใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้โห ไม่ไม่ไม่มันเบาจัง โ skill เบาจัง เอานี่เลยหมัดปืนคนยักษ์อย่างยืดโอ้โห บาซูก้าอย่างยืดโอ้ยดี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 โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนตัวละครก่อนแล้วก็มาครับตัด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 โอ้โห เขาไม่ได้ทำให้มันดูง่ายเกินไปนะอันนี้ดีมากเลยอ่ะเออ มาดิ เออ มา บอลกิงกิ นี่อย่างชิลแล้วแล้วแล้วไปต่อยังไงอ้าว ไปต่อทางไหนล่ะไม่ทางนี้เราไปไม่ได้หรือว่ามีตัวที่เราไม่ได้ตีอีกแล้วทำไมไม่เกิดให้มันอยู่จุดเดียวไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนฟันหลังอะไรมานี่แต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 ่ในรูมเคลียร์อุ้ย map สวยจังอ่ะ map สวยมากโอ้ยต้องต้องเล่นกันเลยนะต้องมาเล่นอือย่างนี้เราต้อง live stream เกมนี้สักหน่อยแล้วหรือเปล่าครับน้องๆเออเออ อ๋อเราต้องอ่าแย่งตีก่อนตั้งแต่ตอนแรกมามามา รวบเข้ามาเลยมันมานี่โอ้โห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 พลังขึ้นเต่านี่โอ้โห จากนั้นก็บอลเก่งกีเออโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออต่อยรัวๆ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 จากนั้นก็พลังขึ้นเต่าใช้ไม่ได้ชาร์จอยู่ค่ะ เม ค่ะเม เรียบร้อยอือแบบนี้นี่มันเบียวได้ใจเลยว่ะ <laughs> ยังเหลือด้านล่างอีกเหรอนี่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 ต่อยเรียบร้อยรูมเคลียร์บอสมาแล้วเหรอบอสเป็นตัวอะไรอ่ะอุ้ยใครอ่ะไอไอที่มันใช้กระดูกจากเรื่องนารูโตะเฮ้ยมา บาซูก้ายังเอ้ย อุ้ยเราหลบได้ชิลูอย่างพิ้ว ปั๊บ เราตายแล้วหนึ่ง เดี๋ยวก่อน อ้าวแล้วเราตายนี่อ้าวเฮ้ยเรากากขนาดนั้นเลยเหรอเขาบอกว่าเวลาลดไปสามสิบวิทุกคนมานี่มามาเลยมาเลยบอลเก่งกีอุ้ยตอนลอยอยู่ไม่โดน damage ด้วยหมัดรัว อ่ะจัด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 โอ้โห นี่แน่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 ปั๊บ เราพุ่งออกก่อนจะวัดเหรอน้องโอ้ยท่านี้ท่านี้ไกลโอ้โหโอ้โหท่านี้ถ้าหลบไม่ได้รอบเดียวนี่คือโดนชุดใหญ่เลยนะหมัดปืนกลยังไม่ใช่ผิดตัวจัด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 จากนั้นก็บอลเก่งกี นี่แน่อุ้ยสวยมากชอบชอบสุดๆโอ้โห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  มานี่ครับบาซูก้าอย่างยืดจากนั้นก็หมัดปืนคนยักษ์ อย่างยืดแล้วก็ หมัดปืนกลอย่างยืดโอ้โห เล่นแล้วเบียวแบบนี้ชอบชอบเลยจบด้วยบาซูก้าอย่างยืดนี่นะโอ้โหนี่ได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เพชรมาด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เยอะมากอุ้ยแบบดีมากเลยนะแบบดีสุดๆโอ้โหอย่างนี้เราต้องฟาร์มให้สุดแล้วหรือเปล่าครับน้องๆเกมเปิดใหม่เดี๋ยวนี้นี่คือแบบสนุกแทบทุกเกมเลยอ่าก่อนเราจากลาขอไปสุ่มกันหน่อยดีกว่านี่เลยนี่เลยอยู่ไหนเอ่ยอ่า summon มาไหม หวังว่าเราจะไม่ได้การันตีเหมือนเดิมนะ อ่าอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายได้หรือเปล่าครับ เกมกาก <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแบบนี้น่าจะมาทำเรื่อยๆนะ เพราะว่าโอ้โหชอบมากสไตล์การเล่นเออมันสนุกดี แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราจะทิ้ง Grow Garden หรือว่าทิ้งอะไร Scott Over เราได้ทำควบคู่กันไป สาม เกม นั่นเองเออเราก็เนี่ย ไอ ดี รองอีกอันหนึ่ง jayrin underscore ห้าศูนย์สองเออ add กันมาได้นะครับผม แต่ละเกมก็จะมี ไอ ดี ของผมประจำเอาไว้เออของเกมนั้นๆเลย เอาไว้แบ่งฟาร์มนั่นเอง ใครที่อยากเล่นด้วยก็ add มาได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยกดรับแล้วก็เรามาเล่นด้วยกันมาลุยด้วยกันเลย อืมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจุ๊บว้าอ้าวทำไม <laughs> มันซูมเข้าไปไม่ได้ มันซูมได้แค่นี้ โอ้ พี่ครับขอยืมตัวหน่อย จุ๊บว้า <laughs> โอเคโอเคโอเคบ๊ายบายครับผม